ครม.อนุมัติแล้วรอรับเงินเข้าบัญชี อนุมัติวงเงินเพิ่มหรือไม่ โอนเข้าบัญชีวันไหน ฟังรายละเอียดในคลิปด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องเงินที่จะแจก 500 บาท ทางนายกรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว แล้วจะแจกเมื่อไหร่ใครได้บ้าง ตามที่มีการนำเสนอข่าวนะคะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนายกรัฐมนตรีอนุมัติจ่ายค่าเสี่ยงภัย ให้กับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวอสม.อีก 6 เดือน ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว โดยสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข่าวจริง เนื่องจากว่าในวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมการทำงานของพ่อแม่พี่น้องชาวอสม.พร้อมดูแลการทำงานของอสม.ทั่วประเทศ โดยสนับสนุนค่าเสี่ยงภัยให้กับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวอสม.ต่อไปอีก 6 เดือน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ นอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีก็ยังห่วงใยกลุ่มผู้สูงอายุ สั่งการให้ที่ประชุมครม.ด้วยให้เป็นนโยบาย และก็ให้กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ และก็สภาพัฒน์พิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนผู้สูงอายุในรูปแบบขั้นบันได เพื่อให้ผู้สูงอายุดูแลตัวเองได้ นายกยังกล่าวอีกนะคะว่า ประเทศไทยตอนนี้ได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งตนเองก็ห่วงใยคนไทยที่มีอายุมาก อยากให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และที่สำคัญสามารถพัฒนาตัวเองได้นั่นเองค่ะ ตอนนี้รอเรื่องความชัดเจนอีกทีนะคะ ว่าจะกำหนดจ่ายวันไหนทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารในเรื่องนี้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ